อันนี้เป็นจุด เป็นจุดจอดรถนะทุกคนเป็นจุดจอดรถเป็นจุดจอดรถเป็น อ่า ไฮไลท์สุดหนึ่งก็คือนะคะไฮไลท์ ก็จะมีเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวเช่านะคะทุกคนให้นักท่องเที่ยวเช่าพักแรมแคมปิ้งนะคะอันนี้เป็นผาหำหดพะนะ ผาหำหดว่าสันพี่น้องพี่น้องส่งไป ส่งไปเพิ่นเด้อบัด
เดินลงไปดู
แล้วก็จะมีจุดบริการอาหารนะคะเครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยวอาหารการกินนะคะมีจุดบริการตรงนี้เลยนะคะ ป้าดกวาดไหวบ่ล่ะใบไม้มาโลนคักแท้ ทุกคน มีอาหารการกินอยู่บนนี้ด้วยนะคะไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือเป็นลานกลางเต็นท์นะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวได้ได้ได้เช่า ได้เช่าอยู่ได้เช่านอนนอนชมนอนแบบ ยังไงล่ะ อ่า บรรยากาศ ตอนเช้าเช้าหน่อยไหม ชมเมฆชมหมอกสินะ ยินดีต้อนรับประสันทุ่งดอกกระเจียวยินดีต้อนรับ ทุ่งดอกกระเจียวยินดีต้อนรับ เดี๋ยวมันก็จะทายเอาเอาเองเฮ็ดเอาเองแหละทุกคน ทำเอาเองอะไรเอาเองหมดนั่นแหละ นะคะ สวยไหมเอ่ย ดีนะคะมือนี้มามือนี้แบบว่า คือมันโอเคเลยคือมันโอเคเพราะว่าอย่างหนึ่งอากาศไม่ร้อนแดดไม่แรงนะคะฝนไม่ตกแต่อากาศครึ้ม ไปอ่ะ จุดผาชมดาววังหันจนมันหนาวแม่ทุกคนหนาวเลยอ่ะ จนมันหนาวแม่ เห็นปะ ดอกกระเจียว อ่าเริ่มจะโรยราแล้วนะทุกคน ดอกกระเจียวเริ่มจะโรยราเพราะว่า มัน มันใกล้จะเบิดหนาของเขาแล้วนะคะใกล้จะหมดหน้าแล้วเพราะว่า เดือนนี้ก็จะหมดกันยาแล้วเนาะเอ้ยไม่ใช่สิกรกฎา เขาจะบานตั้งแต่เดือนมิถุนา อ่ากรกฎาสิงหานะคะพอหมดสิงหาเขาก็จะร่วงโรยนะคะก็จะร่วงโรยจะไม่ จะไม่มีดอกให้ให้เราชมแล้วนะคะทุกคน เอ้าเว้นไว้บนเฮีย เดี๋ยวเราจะพากันไปจุดนั้นจุดนี้ เนาะ สายละพนักงานของข่อยดีบ้านนี่ สายละเพิ่นไปทางไหนล่ะ จะพาไปสกายวอล์ก <laughs> จะพาไปสกายวอล์ก สิให้ใกล้ละเป็นตากล้องให้มือนี่ โอ้ ว่าสิหำหดก็ก็ซื้อซะบ่เนาะบ้านนี่พี่เจียม ไปแบบบ่ไปแบบบ่นั่นไปบ่หำหดได้บุญเดียวบงลงไปดูพุดอ่ะ หำหดสมซื้อได้เจ้าอ่ะ ปาดคุณยาย ได้ออกกำลังกายแข็งแรงแท้เมื่อยบ่
เมื่อย เมื่อยอยู่
แม่ง ปาดก็ใจแท้ว่ะ
ไปกันถึงป่าทุ่งดอกกระเจียวสุดท้ายเลยนู่นน่ะ
งามบ่มันลอยหรอยังยาย
ยังไม่โรยงามอยู่งามอยู่
อีตอนลงก็สิไข่แน่ดอกว่าแต่ว่าอีตอนขึ้นที่เนาะ
อีกตอนขึ้นกระปีนเอา
อีตอนขึ้นก็ปีนเอา ระวังรื่นว่าสั่นเพิ่นเขียนป้ายไว้อยู่เพราะว่าฝนมันตกเนาะก็ประมาณนี้แหละทุกคน เอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง อันอย่างกอดสกายวอล์ก ผาหำหด <laughs> ซื้อผาแต่ละผาไหมทุกคน ผาหำหดว่าสั่น อันสมกับอยากมานั่นล่ะพากันหลงทาง คนขับรถน่ะขับแล้วอัน บอกตรงๆนะคนขับรถแล้ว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 เบิ่ง จี พี เอส บ่เป็น เออ แล้วเบิ่ง จี พี เอส บ่เป็นแล้วก็เลยแบบว่า อัน หลงหน้าหลงหลังสินะทุกคน ป้าดสวยมากเลยอ่ะสกายวอล์กสกายวอล์กมอหำหดผาหำหด เดี๋ยวใส่ใกล้ เดี๋ยวใส่ใกล้เป็นตากล้องให้ ปรงเขา ชื่อวิทยาศาสตร์ ลักษณะลำต้นโอ้ต้นไม้เหรอ
ต้นปงครับ
เนี่ยต้นเนี่ยบ่
แมนครับ
โอ้ต้นปง ต้นปงคล้ายๆต้นปาล์มอะเนาะ
ต้นปงไง
ต้นปงไง
ต้นเป็นผาพ่อเมืองครับผม นี่เป็นตรงนี้ครับ
ผาพ่อเมือง เอาเดี๋ยวตัดคลิป ผาพ่อเมืองนะคะผาพ่อเมืองอันนี้เป็นผาพ่อเมือง โอ้จุดเด่นไฮไลท์เบิ่งดูทุกคน กางเต็นท์ผาพ่อเมืองแล้วก็ชมวิว ไม่สุดยอดจริงๆเลย หมอกในยามเช้านะคะ ดูพระอาทิตย์ตกในตอนเย็น แต่ว่ายายบนบอบอคงจะบ่ได้อยู่ยามเมื่อคืนนะคะจะลงไปพักข้างล่าง นะคะยายบนจะลงไปพักข้างล่างเพราะว่าเช่าห้องจองห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาคืนหนึ่งก่อน เอาคืนหนึ่งก่อน แต่ถ้า อ่ายังเที่ยวบ่สาใจหรือว่ายังไงยายบนจะต่ออีกนะคะจะต่ออีก จะอยู่ทายเก็บภาพบรรยากาศจนจนเบื่อนั่นแหละถึงจะถึงจะกลับนะคะทุกคน อ่าอันนี้คือ ผาพ่อเมืองนะคะ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็เป็น เป็นอ่า เป็นอีกเมืองหนึ่งจักสิเป็น จังหวัดหยังอันหยังอำเภอหยังกับบลูยบนกับบลูคือกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาประวัติมามาว่าข้างล่างคือคืออำเภออะไรนะคะ เนาะข้างล่างของผาพ่อเมืองนี่ จุดชมวิวนะคะ เดี๋ยวไปดูสกายวอล์กกันนะคะ ยืนก็ดูมั่งละหงายหลังต่ำลงหันละโอ้ย เก็บศพยากนะ <laughs> ไปพี่น้องโอ้ย ยังก็ยืนอยู่บนอากาศนี่
จะตกอยากที่ไหน
ยังก็ยืนอยู่บนอากาศเว้ย
เพชรอะไรนี่เพชรมา
จอมานิดนึงเออนั่นแหละ
ยูทูบ แฟนไปยืนตัว